สวัสดีค่ะพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกัน ค่ะดิฉันก็เริ่มตั้งหลักได้นะคะนะ ตอนนี้ทุกวันเสาร์ดิฉันก็จะนำบทความที่ได้อ่านมาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 4 มิถุนายน 2022 นะคะหัวข้อที่จะแบ่งปันในวันนี้ ก็คือเมื่อพระเจ้าดูเหมือนเงียบมี 5 สิ่งที่ต้องทำ บทความเขียนโดยคุณเจสสิก้าวิก พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานแต่ว่าบางครั้งพระเจ้าก็นิ่งเงียบ ในฐานะผู้เชื่อเราทุกคนต่างก็เคยอยู่ในสภาพนี้เช่นกัน เราอาจจะแสวงหาพระเจ้าอย่างจริงจังแต่ในทางกลับกันเราก็ได้สัมผัสถึงความเงียบของพระองค์ แล้วก็ความเงียบนี้อาจจะเป็นเรื่องยาก แล้วก็ทำให้เราหงุดหงิดหรือว่าแม้กระทั่งเจ็บปวดใจ พระคัมภีร์บอกเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อโยบ ซึ่งคุ้นเคยกับการนิ่งเงียบของพระเจ้าเป็นอย่างดี ด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ความทุกข์ทรมานเขาร้องทูลพระเจ้าเขาถามหาคำตอบ และเขาก็ยังถามต่อไป ใน 37 บทแรกของพระธรรมโยบมีแต่คำร้องทูลของโยบ ที่ขอความช่วยเหลือและขอการบรรเทาทุกข์จากพระเจ้า แต่เขาก็พบกับความเงียบอันน่ากลัวของพระเจ้า ในฐานะคริสเตียน เราอาจจะไม่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเสมอไป แต่ว่าจากโยบ เราสามารถเรียนรู้สิ่งที่เราควรทำ เมื่อดูเหมือนพระเจ้าทรงนิ่งเงียบ ประการที่ 1 ตรวจสอบชีวิตของคุณ เริ่มต้นด้วยการถามตัวเองว่า ชีวิตของเรามีบาปที่ไม่ได้สารภาพหรือเปล่า ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรที่ขัดขวาง ไม่ให้เราได้ยินเสียงของพระเจ้า ในพระธรรมสดุดีบทที่ 66 ข้อ 18 กล่าวว่า ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์เจ้านายจะไม่ทรงสดับ เรื่องนี้ต้องมองลึกลงไปถึงชีวิตของเรา ถามตัวเองว่ามีอะไรหรือว่ามีใครที่ ฉันรักมากกว่าพระเจ้าไหม เมื่อพระเจ้านำให้เรานึกถึงอะไรหรือว่าใคร ก็ให้เราทูลขอการอภัยจากพระองค์ และจำไว้ว่าในการกลับใจไม่มีความละอายใดๆในการแสดงความเชื่อนี้ ทำให้พระเจ้าพอพระทัยและ การฟื้นฟูสามัคคีธรรมของเรากับพระองค์ ประการที่2ยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้า ตระหนักว่าพระเจ้าสามารถนิ่งเงียบได้ ไม่มีภาระผูกพันใดที่พระเจ้าจะต้องตอบ หรือว่าจะต้องแจ้ง หรือว่าจะต้องบอกให้เราทราบ A.W. Tozer กล่าวไว้ในหนังสือความรู้ เรื่องความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ว่า พระเจ้าได้รับการกล่าวขานว่าพระองค์ทรงเป็นอิสระอย่างแท้จริง เพราะไม่มีใครและไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถขัดขวางพระองค์ หรือบังคับ หรือว่าหยุดยั้งพระองค์ได้ พระองค์สามารถทำได้ตามที่พระองค์ทรงประสงค์เสมอ ทุกที่ทุกแห่ง แล้วก็ทุกเวลา โยบต้องเผชิญกับการเลือกที่จะยอมรับหรือปฏิเสธอำนาจของพระเจ้าเช่นเดียวกับเรา ภรรยาของโยบแนะนำให้เขาสาปแช่งพระเจ้าแล้วก็ตายเสีย เพื่อตอบสนองต่อความทุกข์ทรมานและความสูญเสียของเขา แต่แทนที่โยบจะทำตามคำแนะนำของเธอ เขาเลือกที่จะให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า โยบถามเธอว่า เราจะรับสิ่งดีจากพระเจ้า และจะไม่รับสิ่งไม่ดีบ้างหรือ การยอมรับสิทธิอำนาจของพระเจ้าหมายถึงการวางใจในพระเจ้าอย่างจริงจัง โดยตระหนักว่าพระองค์ทรงควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆ และเราสามารถที่จะไว้วางใจพระองค์ได้ โยบกล่าวว่า แม้ว่าพระองค์จะประหารข้าเสีย ข้าพเจ้าจะหวังในพระองค์ ไม่มีสิ่งใดในชีวิตของโยบหรือของเรา ที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากความรอบรู้แล้วก็แผนการของพระเจ้า ตามที่เราเรียนรู้ในตอนต้นของพระธรรมโยบ พระเจ้าทราบดีถึงทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น กับโยบ อันที่จริงพระองค์ทรงอนุญาตให้ซาตานทำสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของโยบ พระเจ้าไม่เคยปล่อยมือจากการควบคุมเลย ประการที่3ฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัส แม้ว่าพระอาจจะดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงนิ่งเฉยเกี่ยวกับคำขอหรือว่าคำวิงวอนที่เฉพาะเจาะจงของเรา แต่จำไว้ว่าพระองค์อยู่ในสถานะที่สื่อสารกับเราได้ตลอดเวลา เป็นไปได้ว่า เราอาจจะมีคำตอบจากพระเจ้าอยู่แล้ว เพราะมีเต็มไปด้วยคำตอบเฉพาะเจาะจงว่าอะไรถูกอะไรผิด ตลอดจนข้อมูลเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า และพระประสงค์ที่ทรงมีต่อเราในฐานะลูกและผู้ติดตามพระองค์ ดังนั้น จงอย่าลืมที่จะขุดลึกลงในพระคำของพระเจ้า พระองค์ทรงสื่อสารเป็นลายลักษณ์อักษรถึงเรา เพื่อให้เราค้นหาสิ่งที่พระองค์จะตรัสเกี่ยวกับปัญหาที่เรากำลังเผชิญ หรือคำถามที่เราถาม ในขณะที่เราอ่านพระคัมภีร์ขอพระเจ้าตรัสกับเราผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ทรงสถิตอยู่ในเรา บ่อยครั้ง ข้อพระคัมภีร์สามารถมีนัยยะสำคัญสำคัญในแง่ของปัญหาในปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ ประการที่ 4 รับรู้ว่าในความเงียบนั้น มีความสนิทสนมได้ ความเงียบอาจจะเป็นสัญญาณของความไว้วางใจที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ในพระกิตติคุณยอห์นเล่าเรื่องเกี่ยวกับลาซารัส มารี และก็มาธา เพื่อนของพระเยซู เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าลาซารัสป่วย แทนที่จะรีบไปที่บ้านของลาซารัสเพื่อที่จะรักษาเขา พระองค์ประทับอยู่ที่ที่พระองค์อยู่ต่อไปอีก2 วัน และก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาถึงเบธานี ลาซารัสก็เสียชีวิตแล้ว สำหรับมารีและมาธา พี่สาวของลาซารัส การนิ่งเฉยของพระเยซูอาจจะถูกตีความว่าเป็นการละเลย พระเยซูไม่สนใจหรือไม่อยากจะช่วยพวกเขา สิ่งนี้สะท้อนถึงอารมณ์มากมายที่เรารู้สึกเมื่อพระเจ้าไม่ทรงตอบคำร้องของเราในทันทีที่เราขอความช่วยเหลือ แต่ในความเงียบของพระเยซู เรามีประสบการณ์ร่วมกับมารีและมาธาคือได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าใหม่ และได้เข้าใจถึงฤทธิอำนาจของพระองค์ 4 วันหลังจากที่ลาซารัสเสียชีวิต พระเยซูได้แสดงฤทธิอำนาจของพระองค์โดยให้เขาฟื้นขึ้นจากความตาย ออสวอลด์ แชมเบอร์กล่าวไว้ใน My Utmost for His Highness ว่า เมื่อคุณไม่ได้ยินพระเจ้า คุณจะพบว่าพระองค์ทรงไว้วางใจคุณในแบบที่ใกล้ชิดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ด้วยความเงียบสนิทจริงๆ ไม่ใช่ความเงียบแห่งความสิ้นหวัง แต่เป็นความปิติยินดีอย่างหนึ่ง เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าคุณสามารถอดกลั้นสำหรับการเปิดเผยที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นได้ เมื่อคุณรู้สึกสบายใจกับใครสักคนหนึ่ง คุณสามารถนั่ง อยู่ในห้องด้วยกันโดยไม่พูดอะไรสักคำหนึ่งได้ ในความรักความเงียบอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความใกล้ชิด สำหรับโยบ ความเงียบของพระเจ้าเป็นผลมาจากความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของเขากับพระองค์ เมื่อซาตานมาหาพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เจ้าได้พิจารณาดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ว่า ในแผ่นดินโลกไม่มีใครเหมือนเขา เป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรม เป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย พระเจ้าทรงเลือกโยบเพราะว่าทรงวางใจในเขา ประการที่ 5 พูดคุยกับพระเจ้าต่อไป การที่พระเจ้าดูเหมือนนิ่ง ไม่ได้หมายความว่าคุณควรจะสงสัยพระองค์ หรือควรจะหยุดอธิษฐาน ความเงียบของพระเจ้าไม่ใช่ใบอนุญาตให้เราหันหลังให้กับพระองค์ แต่เป็นคำเชื้อเชิญให้มุ่งหน้าและแสวงหาพระองค์อย่างภาคเพียรมากขึ้น ผู้เขียนสดุดีเป็นแบบอย่างในการร้องทูลต่อพระเจ้า ดาวิดกล่าวไว้ในสดุดีบทที่ 22 ข้อ 2 ว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลในเวลากลางวัน แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสตอบ ถึงเวลากลางคืน ข้าพระองค์ไม่มีความสงบเลย โยบก็ยังร้องทูลพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะขอให้พระองค์ตอบ ในหลายบทของพระธรรมโยบพระเจ้านิ่งเงียบ แต่ในบทที่ 38 พระเจ้าทรงตอบ และพระองค์ทรงตั้งคำถามกับโยบว่า เจ้าอยู่ที่ไหนเมื่อเราวางรากฐานของแผ่นดินโลก บอกมาเลยถ้าเจ้ามีความเข้าใจ โยบบทที่ 38 ข้อ 4 จะเห็นว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ตลอดมา พระองค์ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของโยบ พระองค์ทรงรอด้วยความไว้วางใจ ทรงรอเวลาที่เหมาะสมที่จะตรัส โยบถูกเตือนว่า พระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐาน วันนี้มีคำถามสำหรับพระคำให้ชีวิตวันเสาร์ ที่ 4 มิถุนายน 2022 ในหัวข้อเมื่อพระเจ้าดูเหมือนเงียบ มี 5 สิ่งที่ต้องทำ คำถามแรก คุณเคยมีประสบการณ์หรือสถานการณ์ที่รู้สึกว่าพระเจ้าเงียบ พระเจ้าไม่สื่อสารกับคุณไหม เวลานั้นคุณรู้สึกอย่างไร และคุณก้าวผ่านช่วงเวลานั้นมาได้อย่างไร คำถามที่ 2 คุณมั่นใจได้อย่างไรว่าพระเจ้าจะทรงตอบคำอธิษฐานของคุณอย่างแน่นอน คำถามที่ 3 ทั้ง 5 สิ่งนี้เรื่องใดเป็นจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของคุณ ค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร พระคำของพระเจ้า สวัสดีค่ะ